หนึ่งในอัตลักษณ์สำคัญของผ้าทอมือพื้นถิ่นอีสานก็คือเรื่องสีธรรมชาติ และสีธรรมชาติที่โดดเด่นที่สุดก็คงหนีไม่พ้นสีจากต้นคราม จากต้นไม้สีเขียวๆ สีที่ได้จากต้นครามกลายไปเป็นโทนสีน้ำเงินได้อย่างไร ซีนัทจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ
พี่ออฟคะที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นสีที่เป็นสีธรรมชาติที่เป็นสีที่มีในพื้นถิ่นอย่างเช่นนะฮะตัวอย่างก็คือสีฝักคูณฝักคูณเนี่ยก็คือเป็นไม้มงคลในพื้นถิ่นของชาวอีสานเลยชื่อเขาเรียกว่าฝักคูณหมากคูณดอกคูณเป็นวัฒนธรรมของชาวอีสานเลย
ค่ะ
ที่มีต้องมีที่ปลูกอยู่ภายในหมู่บ้านภายในบ้านของตัวเองแล้วบ้านเราก็จะเจริญรุ่งเรืองประมาณนี้
ได้มาเป็นสีอะไรคะ
เวลาเอามาย้อมนะ จะมีสีที่ให้สีเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลทองสีเบส ตัวหนึ่งก็เป็นเปลือกเพกาภาษาอีสานเรียกว่าหมักลิ้นไม้นะรู้จักไหมหมักลิ้นไม้ไม่รู้จักเนาะแสดงว่ายังไม่เคยกินตัวนี้ใช้เปลือกในการย้อมจะออกมาโทนสีเขียวอมเหลือง
ไม่เคยได้ยินเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นแก่นฝางสีที่ได้ก็จะเป็นสีชมพู
จากนี่มาเป็นสีย้อมได้เป็นสีนั้นเลย
ใช่สกัดร้อนเหมือนกันก็จะได้ชมพูม่วงโอรสอย่างที่เห็นสีม่วงนี่ก็ได้มาจากแก่นฝางเหมือนกันเห็นไหมฮะพืชชนิดเดียวได้สองสี
คือ เราไปย้อมให้มันเป็นสีหนึ่งแล้วเรามาปรับสีเอาทีหลังใช่ไหมคะได้เป็นสองสี
ใช่ฮะใช้ตัวมอร์แดนมาทำให้มันสีมันเข้มขึ้น
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวกดอกพุดซ้อนนะครับมะม่วง นะครับมะม่วงก็ได้ครับมะม่วงก็ได้โทนสีเขียวอมเหลืองสวยเหมือนกันนะครับแม้ว่าต้นกล้วยก็ได้มะขามก็ยังย้อมได้พืชในพื้นที่พืชในชุมชนก็สามารถย้อมได้หมดเลยมันจะเป็นพวกประดู่
มะม่วงก็ได้เหรอคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ย้อมสีธรรมชาติได้หมดเลย
อย่างต้นคามที่หนูไปเห็นมาเมื่อกี้ก็จะได้เป็นสีประมาณนี้ไหมคะ
นะครับ ใช่ฮะต้นคามตอนนี้ก็คือจะเอามาก็เรียกว่าได้ครบอายุ3เดือน 3-4 เดือนก็จะตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาหมัก
ค่ะ
หนึ่งคืนหมักหนึ่งคืนเสร็จแล้วปุ๊บก็จะใช้ตัวตีให้ได้ตัวน้ำคามออกมานะจากต้นสีเขียวนะ ตัวครามเนี่ยครับตัวสีเขาจะเป็นวุ้นนะฮะเพราะเวลาการทำเนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำ5วันเลยเตรียมสีอย่างเดียวนะยังไม่ได้เกี่ยวกับขั้นตอนย้อมที่จะให้ออกโทนสีกลมสีครามอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวครามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นจุลินทรีย์ซึ่งจุลินทรีย์เขาต้องมีอะไรที่ต้องรับประทาน
อืม
ต้องมีเปรี้ยวจากมะขามเปียกมีเปรี้ยวจากสับปะรดพวกเนี้ยครับมีหลายๆอย่างที่จะต้องเอาไปปรุงในหม้อทำไมเขาถึงบอกย้อมตอนเช้าคือบรรยากาศช่วงเช้าบรรยากาศมันจะเย็นเวลาย้อมปุ๊บเนี่ยสีจะให้สีได้สวยกว่าสดกว่าพอสายๆจะย้อมไม่ได้บางคนนะเป็นประจำเดือนเป็นฤดูเนี่ยย้อมไม่ได้เนื่องจากอุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยน
อืม
ไม่สามารถย้อมครามได้ถ้าเอาไปย้อมปุ๊บสักพักหนึ่งเขาเรียกว่าหม้อตายหม้อหนีก็คือหม้อที่ย้อมเสร็จปุ๊บสีไม่สวยสีออกมาไม่กินสีออกมาไม่กลมสีออกมาไม่ฟ้าสีจะเป็นมอมอนั่นคือหม้อตายต้องปรุงต้องเททิ้ง
ขนาดนั้นเลย
แล้วก็ต้องก่อหม้อใหม่ซึ่งใช้ระยะเวลาในการก่อหม้อครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ15วันต่อ1หม้อ แต่ถ้าเราปรุงดีเราดูแลดีอย่างเงี้ยเราให้ความใส่ใจกับเขาซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากขั้นตอนเนี้ยดูแลเขาไปทุกวันทุกวันเนี้ยสามารถย้อมได้เป็นปี2ปีก็ไม่ตาย นั่นก็คือความชำนาญในการทำ ตัวนี้จะเป็นหม้อคราม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นหม้อครามที่บอกว่าหม้อหนึ่งก็คือ1 บาท
ค่ะ ฟองฟองนี่คืออะไรคะ
ดมดู และที่เห็นเป็นฟองอากาศนี่ก็คือเป็นฟองเขาเรียกว่าฟองที่จุลินทรีย์เขาคายออกมาเวลาเขาใช้ตอนเช้าเขาต้องมาจกก่อนโจกหมายถึงว่าเนี่ยแหละเอาขันนี่เขาเรียกวิธีโจกครามเอาขันเพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปฟองอากาศเข้าไปในตัวเนื้อคราม
จบ อ๋อ
หม้อครามที่ดีจะมีสีเขียวอมเหลือง
ค่ะ
นี่คือสีจะสวยเวลาย้อมสีจะสวย ตัวครามเขาจะออกซิเดชันกับอากาศ
ค่ะ
ทำให้ตัวสีเขียวอมเหลืองเนี่ยน้ำครามเนี่ยเปลี่ยนสีตัวเส้นใหญ่เป็นสีฟ้ายิ่งย้อมเยอะย้อมบ่อยย้อมนานสีก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นจากสีฟ้าก็เป็นสีกลมครามเอาลงไปเลยครับเอาลงไปเลยจับไว้
อ๋อจุ่มลงไปเลย
ยัดยัดยัดลงไปเลย ครับนั่นเลยฮะยัดยัดยัด
เขียวเลย
เสร็จแล้วก็ เอามือทำเป็นห่วงครับเป็นห่วงแล้วก็ เหมือนล้างผ้า ย้อมไม่ยากใช่ไหม เหมือนล้างผ้าหมุนวนไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเขียวอมเหลืองฮะ
อ๋อมันเขียวเขียวเหลืองเหลืองแล้วมันค่อยเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ บางเส้นมันยังส้มๆอยู่
เสร็จแล้วก็จับแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็กำบิด บิดให้หมาดเลยครับมีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้เต็มที่ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
จากสีเขียวอมเหลืองกลายเป็นสีฟ้าแล้ว เริ่มเป็นสีฟ้าน้ำทะเล แต่ถ้าที่นี่เราจะเอาตัวตะกอนครามออกจนหมดเวลาไปซักเนี่ยน้ำจะใสปิ้งเลยเป็นที่มาของ11ขั้นตอนในการทำผ้าย้อมครามของที่นี่ที่ไม่เหมือนใครที่เป็นความลับของที่นี่
แทบไม่น่าเชื่อว่าต้นไม้สีเขียวๆ จะสามารถสร้างสีสันที่โดดเด่นจนกลายเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์สำคัญของผ้าทอมือพื้นถิ่นอีสานได้ และนี่คือคุณค่าจากภูมิปัญญาในอดีตที่สร้างมูลค่าให้กับผู้คนจนถึงปัจจุบัน